แคนดี้จอมแก่นเล่มสี่ อี พี ที่ยี่สิบสี่ กระทั่งรถไฟออกแล้ว แต่เทริสก็ยังยืนอยู่ที่หน้าประตู ปูนปูน จึกฉักจึกฉักจึกฉัก เทริส ยืนอย่างนั้นมันอันตรายนะคะ อืม เทริสมองออกไปที่นอกรถไฟกลางทุ่งหญ้า แล้วก็เห็นใครบางคนวิ่งอยู่กลางทุ่งหญ้า แคนดี้ สายตาของเทริสตกตะลึงกับภาพที่ได้เห็นเมื่อเห็นแคนดี้วิ่งตรงมาที่ขบวนรถไฟ แคนดี้ และทั้งสองก็พบหน้ากัน แคนดี้ เทริส ตาสองตาประสานกัน แต่เป็นแววตาที่มองกันด้วยความเศร้า แล้วก็เปลี่ยนเป็นความดีใจ แคนดี้ คุณไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆ เทริส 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 แคนดี้ คุณเหมาะกับชุดขาวอย่างที่ผมคิดไว้เลย เทริส แคนดี้วิ่งตามขบวนรถไฟนั้นไป แคนดี้ เราอยู่ในอเมริกาเหมือนกันแล้ว เราไม่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลอีกแล้ว อะ แล้วแคนดี้ก็สะดุดล้มลง เทริส เทริส แคนดี้จ้องมองภาพรถไฟที่วิ่งจากไป เทริส รอยยิ้มของคุณไม่เปลี่ยนไปเลย เทริส ฉันรู้ว่าคุณต้องได้ไปบรอดเวย์ แล้วแคนดี้ก็กลับมาที่โรงพยาบาล <laughs> ไม่มีใครรู้เลยว่าฉันแอบหนีไปไหนมา <laughs> นี่ ฟรานี่ แย่แล้ว ต้องคัดเลือกนักเรียนพยาบาลหนึ่งคนไปยุโรป เพื่อช่วยทหารที่ชายแดน ยุโรป จะต้องไปช่วยทหารชายแดน แคนดี้ตกใจมากเมื่อได้ยินเสียงกลุ่มเพื่อนสนทนากัน ใครจะได้ไป เขากำหนดแล้วหรือยัง ถ้าสมมุติว่าฉันได้ไป ถ้าฉันได้ไป ฉันคงไม่ได้พบเทริสอีก อืม อาจเป็นชั่วกาลนาน อาจจะเป็นชั่วกาลนาน แคนดี้ตกใจมาก แล้วเธอก็นึกถึงภาพของสงคราม เสียงร้องของคนเจ็บ ศพที่นอนเกลื่อนถนน ยังไงการเป็นพยาบาล คนไข้ย่อมต้องสำคัญกว่าสิ่งอื่น เช้าวันรุ่งขึ้น สายอีกแล้วสิเรา เมื่อไหร่จะไม่มีเวรดึกสักทีนะ เทริส ฉันจะได้พบคุณแล้ว ฉันอยากอยู่ใกล้ๆคุณสักสองวัน ไม่เอา สามวัน ห้าวัน สิบวันดีกว่า และในระหว่างที่แคนดี้กำลังเพ้อฝันนั้น เธอก็พบกับใครบางคน หา จบ อี พี ที่ ยี่สิบสี่ โปรดติดตามตอนต่อไป